หมูกรอบ ว้าวสุดยอดนะคะผัดกะเพราหมูไฟแรงนะคะโอ้โห ตัวฝีมือหนุ่มสุดหล่อนะคะเลยแต่ว่าข้าวเยอะไปกินไม่หมดน้องหอมหนุ่มนี้กินผัดซีเอ้ยผัดในโลกหรือเปล่ากินผัดไทยกับข้าวผัดไทยนี้เป็นยังไงแม่เป็นยังไงบ้าง <coughs> เริ่มติดคอแล้ว กุ้งไม่น่าจะสดแล้ว <laughs> อะไรนะพูดใหม่นี้ กุ้งไม่สดเท่ากับเจ้าของคนอร่อยใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะวันนี้อยู่ที่ตลาดนะคะแล้วก็จะมาซื้อข้าวปุ๊กนะคะคือเป็นอาหารไม่ใช่อาหารนะคือเป็นของกินว่างนะคะในเชียงตุงนะคะเป็นยังไงนะคะเราไปให้ดูนะคะ อันนี้คือข้าวปุ๊กงานะคะ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนาะ
เห็นกันนี่ไงปีปันเฮ็ด
ซื้ออะไร
โอ้ยมา
<laughs> อโลมานี่แต่งตัวงามแต่
ไปไหนมานี่ตกใจ
เจอสาวสวย
มาแอวในตลาด
แอวตลาดเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เจอสาวสวย น้องอัน
อโลปนี่หางามน่ะไหนมา
เจอมาแอวกาด
เขาจะปิดหรือว่าไม่น่าจะปิดมั้ง
เจอ
ไปนะเดี๋ยววันเจอกันนะ
จะวันนี้เจอกัน เจอได้ป่ะ
เท่าไหร่ครับพี่เพลงเร็วเองนะคะ
อันนี้เพียงเดียวนะคะก็อันนี้เป็นข้าวปุกจะกินช่วงหน้าหนาวเองนะคะไม่ได้กินบ่อยปีหนึ่งจะกินครั้งหนึ่งนะคะข้าวปุกงาน่าจะอร่อยนะคะแล้วเราจะซื้ออันนี้เอ้ย อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ค่ะปาก
5 ปาก5 ปากนะคะนี่เป็นงาใส่อ้อยเนาะงาใส่อ้อยกินกับข้าวปุกนะคะเราจะซื้อไปด้วยนะคะดูแตกต่างมากเลยนะคะก็ คือข้าวปุกนี่น่าจะอร่อยนะดูข้างนอกก็น่าจะอร่อยแล้วนะนี่เขามีเบอร์โทรด้วยติดเนี่ยถ้าใครมาตลาดช่วงหน้าหนาวนี้นะอย่าลืมซื้อข้าวปุกไปจีกันนะคะ นี่ค่ะเนาะ
อันนี้ค่ะ
นี่เป็นสักเนาะ
มียาเก้แก
อ๋ออันนี้ยาเก้ยาสมุนไพร นี่เนาะ
ทุนเนา
อ๋อทุนเนาแอม นี่เป็นสักค่ะ
แป้งก็เส้นกลางเนาะ
แป้งข้าวเส้นก้าง <laughs> แป้งข้าวเส้นนะคะหัวมันเนาะ จ่ายเงินก่อน <coughs> ประมาณเหงห้าประมาณ20 30กว่าเนาะโอเคนะคะไป
สวัสดีค่ะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว ไปโอ้ย
ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปตอนนี้น้องหอมหนุ่มจะพาไปไหนนะคะ
จะไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวขาไก่นะคะ
ค่ะขาไก่ค่ะ
ค่ะ
อยากกินมานานมากนะคะขาไก่ตุ๋นแบบนี้นะคะ ว่าเชียงตุงมีขายไหมเราจะไปตามหาดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนของเชียงตุงนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีขายสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
ไม่เคยกินด้วยเนาะ
พี่เคยกินที่กรุงเทพมาพี่ชอบกินมากอยู่กรุงเทพนะ
เลยไม่เคยกิน
ชอบกินขาไก่แบบก๋วยเตี๋ยวขาไก่ มาล่า เออ ไ
เฮ้ยอยากกินอยากกินมาเร็ว
ปตามหาเราจะไปตามหานะคะ ว่าอยู่ตรงไหนของร้านอยู่ตรงไหนของเชียงตุงนะคะ ไปเลยค่ะ ถนนเส้นนี้กว้างมากนะคะ เส้นที่เราจะไป สนามบินแล้วก็กาด
อาหารเจ
ตั้งเหรอ
อาหารเจ
กาดเส้นอันนี้ของโอ้ยมีแอร์ขายด้วย
โอ้เอ
อ๋อ
น่าจะร้านนี้เนาะพี่เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออตัวกันแน่ตัวกันแน่ร้านนี้ร้านช่องไหน ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกไอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกไหนไหนไหน
นั่นไงนั่นไง ไก่
ผัดซีอิ๊วซุปเปอร์ขาไก่โอ้น่ากิน ราดหน้าผัดไทยกุ้งสดวุ้นเส้น
ไก่ก็
อนมิตรข้าวไข่เจียวหมูสับ ซุปเปอร์ขาไก่ ผัดซีอิ๊วหมู อันนี้ของไทยแท้ๆเลยเนี่ย เราไปถามดูนะคะไปถามดู อปีก อันนาก๋วยเตี๋ยวสังเหรอก๋วยเตี๋ยวมาล่านี่บนขายที่ไหนมู่หนอ นี่มันขายหนอ โอ้ที่นี่ขายอาหาร อ๋อกินโอ้ยไปไหนแล้ว อ๋อ <laughs> ไปจอดตรงนู้น <laughs> หรือว่าจะกินที่นี่
นี่เลย
เนาะรู้ร้านอาหารตามสั่ง
อุ้ยอุ้ยทางสั่ง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เปลี่ยนใจเลยใช่ไหมหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวค่ะ
<laughs> เปลี่ยนใจไม่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ <laughs> อันซุปเปอร์ขาไก่เออ
อันนี้ใช่ไหมเขา
กินอะไรกินอะไรกินอะไรเนี่ย
เอาก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่เนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวขาไก่มามี่มีผัดซีว่ามีสังนั่งกินอะไรอยู่วะ
เอา
นั่งกินได้อยู่นะคะนั่งกินได้
อุ้ย ก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่นี่เนาะ
เออ มีอาหารตามสั่งเออ กินไหม
นะคะเดี๋ยวเรา
<laughs> เห็นถ่ายอินเนาะนี่นะคะน้องหอมหนูไม่เคยมากิน
ค่ะไม่มากินเนี่ย
ร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่หนองคำนี่เองนะคะ
เรายังหาร้านอยู่เลยเนี่ยอยู่ไหน
ใช่เราหาร้านก๋วยเตี๋ยวตีนไก่นะคะแต่เจอร้านกับอาหารตามสั่ง
เราแต่งตัวแบบอย่างนั้นเลยว่ะ
เหมือนข้าว <laughs> เหมือนข้าว
มันเราจะไปกินร้านเราดูไม่ใช่นะคะ
<laughs>
ยังหาตำสั่งค่ะ
อาหารตามสั่งนะคะอาหารตามสั่งก็รู้เหมือนกันนะนี่มีอะไรบ้างนะ
แม่พี่
เราให้ดูนะคะ
อะไรน่ากินคะ
ร้านหมูผัดเผ็ดก็มี ข้าวราดกะเพราหมูกรอบอู้อยากกินน้ำลายไหล
อุ้ย อยากกินกะเพรา
ข้าวราดกุ้งผัด
เออไม่ใช่กะเพรา ผัดอะไรอะ
ผงกะหรี่นะคะแล้วก็ ข้าวราดกะเพราหมูสับข้าวพริกแกงโอ้เมนูเยอะเหมือนกันนะผัดซีอิ๊วอันนี้ของไทยแท้ๆเลยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มี
โอ
นะคะไป
้
ขอไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านนิดนึงนะ
โอเคเอาแล้วมีที่กินซัง
แม่ค้ากำลังผัดสั่งเลย ขอดูแม่ค้าหน่อย <laughs> ดูแม่ค้าผัดอะไรนะ
กินผัดกะเพราดีกว่า ผัดซีอิ๊วเทียนไม่พอ
ผัดซีอิ๊วอะ อ๋อผัดซีอิ๊วอะอันนี้อันปีเข้ากับเฮียนกรุงเทพมาแต่กะ
อ๋ออยู่กรุงเทพมา
อ๋อแม่ค้าอยู่กรุงเทพมานะคะ โอ้ขายนี่หึงเอามะ
อ๋อ2 ปีไป
2 ปีกว่าแล้วมาขายที่เชียงตุงนะคะ
ผัดไทย
โอ้เอาผัดไทยว่ะผัดไทยกุ้งสดนะอย่างนี้
ไม่ยอมอยู่
ผัดไทยกุ้งสดมีนะคะ โอ้อาหารตามสั่ง
ผัดไทยแบบเป็นผัดกะเพราไว้ที่วันเนี่ย
ยอดเลยอะ
ไข่ปรุงไปได้อยู่ปรุงไปมันจะ ปรุงที่การมันจะ
เอา ไปจังใส่ไปจังนี่ไข่เล่าตักตั้งเรือเนาะ
มีไข่ดาวก็มีเนาะ
อ๋อไปเลยนะไปปรุง
มี
อุ้ยที่เป็นซะเนี่ย
ผัดซิ่วอ่ะ
ผัดซีอิ๊ว
ซีอิ๊วไปปรุงไปเลย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้สุดยอด
น่าจะขายดีน่าดูนะโทรสั่งก็ได้เนาะ
อ๋อ
โอ้
ส่งถึงก็อยู่เนาะ
ไป
อ๋อ
ส่งถึงเฮือนงานส่งถึงเฮือนอยู่ไหม
ส่งอ่ะ
โอ
อ๋อ
ป้าหูจักได้ป้าหูจักแถวร้านเนี่ยก็ส่งอ่ะ
้
อ๋อพี่เขาเคยไปเหตุการณ์ที่กรุงเทพมาแต่กะ
เออ
อ๋อเคยไปที่ทำงานที่กรุงเทพมานะคะ <laughs>
หมักคาได้หมักคาไม่สมที่เราหมักคาเนี่ย
เฮ้ย
ชิมไปเลยค่ะ
นี่อาหารตามสั่งนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะคะอยู่ที่หนองคำนี่เองนะคะตรงใกล้ๆไฟแดงเลยนะคะ ว้าวหอมมากเลยอ่ะเปลี่ยนใจทันที <laughs> ใช่แล้วค่ะ
โอ้เนาะ เฮ้ยพี่เมื่อกี้เราว่าจะไปอะไรนะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมะระ
ก๋วยเตี๋ยวหมาละ
<laughs> เออ
มีอยู่วะเมืองเขาอะ
ไม่รู้
เปลี่ยนก๋วยเตี๋ยวหมาละมีอยู่
เห็น มุยอ่ะ
คือจะมาล่ำนี่แกยังไงที่นี่มันขายเย่
ปีเปิล
อ๋อ
ที่คนเล่มยั่วเนอะ
นี่อะไร
ที่เปิดในมหูอ่ะ
ที่เล่มขายเลย
แต่นอขยะกันเนี่ย <laughs> ยอดมากว่องไวมากเลยนะคะแม่ค้านะคะ
ดูแครอทนะมัน เอาเครื่องปรุงแบบเขาทำไมเนื้อไอ้มันจักอ่ะ
หมูกรอบก็มีอยู่อะ
นี่เราหมูกรอบ
อ๋อเอาข้าวผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไข่ดาวสุกๆเนอะ
อ๋อ
โอ้ได้กินแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวก็พี่
น้ำลายไหล
ผัดไทยอุ้ยก่อนใส่ไข่เล่าเนื้อมันทางในเนาะ
เฮ้ยใส่
อะไรทั้งเยอะอะไร
อะไรวะ
อะไร
แม่ไข่เล่าสักอีกไหม
ผัดไทยบนใส่ไข่อยู่นะ
ใส่ไข่อะไรผัดไทย
บนใส่ไข่ตั้งในอยู่นะ
จะไปกินไข่เล่าค่ะ
<laughs> อยากกินไข่ดาวเพิ่มเติมพิเศษไข่นะคะพิเศษเพราะว่าพิเศษใส่ไข่
ที่เสียใจไข่นะคะแล้วก็เสียใจแล้วอย่างนี้กันเลย
ค่ะ เฮ้อ อยู่เมืองไทยก็ขายอาหารตามสั่งอ่ะ
อ๋อเป็นลูกน้องมันเดียว
โอ้ อ๋อ อยู่เมืองไทยก็เป็น เหมือนไปทำงานน่ะเนาะเหมือน
ลูกน้องเขา ไปทำงาน
ไปทำงานนะคะก็เหมือนเป็นลูกน้องแบบนี้นะคะก็ไปทำงานแล้วก็ โอ้ได้สูตรจากเมืองไทยมาล้วนๆเลย สุดยอดนะคะสุดยอดมาก อยู่แถวนี้แกเฮินอยู่ตั้งนานเนี้ย
มาอยู่เนี่ยคิดยังไง
อยู่เมียวติดตั้งในหนอมาขาย
อันนี้เอากันอะไรอ่ะ
อ๋อตั้งนี้กันแม่ค้าใจดีมากนะคะ อยู่ข้างในแล้วก็มาขายข้างนอกเนาะโอ้ขายดีหนอนี่หนอ
โอ้อะไรกินของไทยๆ
เออได้กินของไทยๆใช่ใช่ใช่อยู่เชียงตุงนี้อยากกินของเมืองไทยต้องมาที่นี่เลยบอกตรงๆนะคะ
อยู่เชียงตุงก็กินของไทยๆได้ แต่ไม่เคยรู้เลยเนี่ยค่ะไปค่ะ
มันเคยหัว
เออ
โอ้
แต่เมื่อกี้นี่ครั้งแรกกันอะ
เรารอกินนะคะรอกินอยู่
ให้เน็ตช่วยโอ้ แต่ก็มีเอาไหนเป็นตัวเนี้ย
เออคณะเออไม่ใช่คณะ เอ้ยอันนี้เป็นสังเนี่ย
อันจะเหมือนกัน
อันนี้ชอบมีไข่กันนะ
เหมือนกันเนี่ย
หมูสับไข่เค็มอู้น่ากินน่ากินน่ะ
อ๋อไหนเนี่ย เนี่ย
นี่หมูสับไข่เค็ม
อุ้มก็กินนี่ปอก
เอานี่ดิผัดซีอิ๊วไม่ต้องเอาแล้วกินข้าวดีกว่า
เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ล
โอ้เนี่ย
<laughs> กินก่อนเดี๋ยวเบิ้ลไม่รู้จานใหญ่จานเล็กนะเดี๋ยวเบิ้ล
ยังไง ว่ายังไงว่าเสียงอ่ะ
ก็อันนี้เคยกินเนี่ยอันนี้ผัดไทยเมื่อกี้กินอันนี้แหละแบ่งกันจิ้มน่ะ แบ่งกันจิ้มอ่ะ <laughs> แบ่งกันจิ้มก็คือเงี้ยอันนี้ก็ขยักอันนี้ก็ขยัก
เฮ้ย เนี่ย ก็ใครยางนี่ พี่บอกใครยางนี่ มันก็แต่ว่าที่ย้อนนะ
<laughs> ตลกอ่ะอันนี้โอ้น่ากินอ่ะเดี๋ยวเราไปชิมรสชาตินะคะว่าจะอร่อยเหมือนที่ไทยๆนะไหมนะคะไปเลยไปเลย
โอ้
หนุ่มกำลังทอดไข่อยู่
ได้มาจากเสียโย่ไอ
เอาไข่ซุกๆนะ อันนี้เอาไข่มั่ว
เอาเปิด
<laughs> ปีมีเมนูสั่งตีแบบอร่อยอร่อยในร้านนี้มีแนะนำก่อน
อร่อยอร่อยในนี้คนสั่งน้ำในนี้พริกแกงหมูกรอบฮะ
พริกแกง
พริกแกงพริกแกงพริกแกง
อ๋อผักพริกแกงหมูกรอบ
ไอ้ตอนเนี้ยพริกแกงหมูกรอบกะเพรา
นี่ เออจะ เออพริกแกงหมูกรอบใช่ใช่
เอออันเนี้ยพริกแกงหมูกรอบอ๋อ
อ๋อสั่งเยอะที่สุดนะ
ซุปเปอร์ขาไก่พี่
อะไรนะ
ซุปเปอร์ขาไก่
ซุปเปอร์ขาไก่
นะ
ซุปเปอร์ขาไก่
ซุ
ซุป
ปเปอร์อ๋อซุปเปอร์ขาไก่
ขาเออซุปเปอร์ขาไก่ ซุปเปอร์ขาไก่
ต้มแซ่บหมู <laughs> ต้มแซ่บหมู ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก ข้าวราดพริกแกงหมู หมูชิ้น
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 อยู่ พี่อยู่กรุงเทพนี่เป็นอาหารโปรดเลย
เนี่ย
อาหารโปรดอาหารโปรดนะคะ
โปรดอาหารโปรด
กับอาหารโปรด
อาหารโปรด
โปรด
โปรด
<laughs> โปรดอาหารโปรด
โปรด โปรด
อาหารโปรดนะคะก็คือ
อาหารโปรด
ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวสุกๆนั่นเองนะคะคือเป็น
กรอบ นี่น้องคำหนุ่มชอบอันนี้
ผัดไทยเหรอ
ค่ะ
น้องมันชอบผัดไทยนะคะแต่ดูอันนี้น่ากินเนาะแต่ไม่มี
จะไม่มี ไม่เคยกิน
หมูสับผัดไข่เค็มเนาะ
ค่ะ
หมูสับไข่เค็ม ทำไรอะไรอุ้ยผัดซีอิ๊วก็น่ากินอ่ะ
เอ้ยแบบสีอ้ว
ผัดซีอิ๊วก็ชอบผัดซีอิ๊วนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ชอบ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้เดี๋ยวน่ากินมากเลย วันนี้เนี่ยลาบปากทำไม
อู้อันนี้ยังไงพี่อันนี้ไงเขาว่าชอบที่นี่
2-3 วันนี้พี่รู้สึกว่าปากขยับนะปากนึงอ่ะ
แห้งๆเออ
ปากนึงยึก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 อ่ะเพราะว่าจะได้กินนั่นเองจะกินของ
เฮ้ย
จะได้กินของอร่อย
เข้า ราดพริกแกง
ข้าวราดพริกแกงไก่กรอบมีไก่กรอบด้วย
โอ้
ขึ้นน้ำลาย
จานนึงอะไรจาน
ขึ้นน้ำ ไอจานหนึ่งเอาใช่ไหม
ผัดไทย
โอ้ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ
อู้หอมมากเลยพี่
หอมใช่ไหมเดี๋ยวลองไปชิมดูนะเดี๋ยวรอผัดไทยก่อน
หอมมาก
อ้าวหน้าตาผัดไทยโอ้ไม่ใช่กะเพราหมูกรอบโอ้โห
ขอบคุณกรอบ
สุดยอดมากเลย แทบน้ำลายจะกระเด็นละ เราไปดูแม่ค้าทำผัดไทยกันนะคะว่าผัดไทยจะ เหมือนเมืองไทยไหมก็ต้องเหมือนอยู่แล้วเนาะ <laughs> บีก็เย็นมาจากเมืองไทยเนี่ย <laughs> สูตรเมืองไทยเลยนะคะเนี่ย <laughs> เราไปดูกันนะคะ
ที่เชียงตุงก็กินแบบไทยๆ
ใช่
ไทยเยอะพี่ใส่น้ำมันล้ำ
เมืองไทยเยอะเนาะ
พี่ใส่น้ำมันล้ำละ
ใจก็มาตับบอกพี่
ตักออกว่ะ
มาก่อนนะตับ
เด้แม่ค้าเปิดหมอเฮ็ดอยู่
ตกใจน้ำมัน
เชียงตุงเขากินกับข้าวไทยเยอะเพราะเขาไปอยู่ประเทศไทยเยอะไง
อยู่เมืองไทยเนาะ
อ๋อ
ใช่ นี่นะคะแม่ค้าบอกเลยว่าทำไมเชียงตุงถึงชอบอาหารไทยนะคะเพราะว่าไปอยู่เมืองไทย ติดอาหาร รสชาติอาหารไทยอร่อยเนาะ ก็ติดนะคะก็ติดอาหารไทย ส่วนมากถ้าอยู่บ้านก็จะกินอาหารพื้นเมืองอาหารบ้านๆของเราเนาะ
ค่ะ
นี่ใส่ลงไปแล้วฮะ
โอ้
นี่เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
น้องไม่ค่อยกินอาหารไทยเท่าไหร่กินแบบว่าพื้นเมือง
น่ากินมากเลย พื้นเมือง
พื้นเมือง
ไม่ค่อยกินอาหารไทยเท่าไหร่
หอมอะไรออกมา
ชอบไหมชอบอาหารไทยไหมอ๋อชอบเหมือนกันนะคะอาหารไทย
ชอบชอบค่ะ ถ้าไปไทยก็จะไล่กินแบบเนี้ยก็เราไม่มา
ลงแล้วเส้นลงไปแล้วนะคะโอ้ใส่น้ำลง้ไป
โอ
โอ้แม่ค้านี่แบบ
อุ้ยใส่น้ำมันเป็นเมนู
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะแบบไวมาก ขายไม่หึงแน่นอน โอ้หอมมากเลยอ่ะ
โอ้
หอมหอมหอม
โอ้
เส้นนี่ตั้งนี่ก็เอามาจากเมืองไทยอ่ะ
ที่เขาเอามาจากเมืองไทย
อ๋อเส้นก็มาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อที่ข้างๆในข้างๆในเขาจะขาย
แต่ว่าเต้าหู้เราไม่ใส่
อ๋อเต้าหู้ไม่ใส่นะคะส่วนมากที่นี่จะไม่ชอบเต้าหู้เนาะ
อ๋อ
นั่นน่ะ กำลังเตรียมพริกแกงใส่แล้ว
ส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบเต้าหู้ไง
อ๋อเขาก็เลยไม่ใส่เนาะ
เขาไม่ได้ใส่
อ๋อ มันขาย อันกรุงเทพเนี่ยขายอยู่ที่ไหนคะ
สารยา
ฮะ
เนี่ยนครปฐมสารยา
นครปฐมอ่ะโอ
สาร้ยา
นะ
สารยา
สริยา
หน้าไม่หีรนอ่ะ
มหิดลเนี้ย
หน้าไม่หีรน
อ๋อ โอ้โห
น้ำมันกัดไม่อยู่อ่ะ
มันกัดว่าที่ว่า
ไม่ใช่อันกัด
น้ำกัดกัน <laughs> อันกัด
อันกัดว่าอันกัดว่ามีอยู่นี่อยู่
โหใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ
เป็น
กุ้งนี่เป็นตั้งเมืองเฮาเนาะนี่เนาะ กุ้งมาจากมันทะเล
เอามาที่ไหนเอาตั้งไทย
ย่างกุ้ง
โอ้
ย่างกุ้งนะคะกุ้งนะคะกุ้งสด
อ๋อ
ถั่วงอกใส่ละ อันยาวๆใส่ไปสัก6 ปีอะ
ไม่ใส่
เดี๋ยวซ่า
แค่รอละ
แครอทอะ
ถั่วงอก อันนี้เหรออันนี้แครอท
อ๋อ อ๋อแครอทจะใส่อะ
สีแดงๆเหรอ
อ๋อใส่แครอทอะ
แค่ถั่วงอกใส่เหรอ
โอ้หอมมากเลย
หอมหอม
หอมหอมหอม
โอ้
น้องหอมหนุ่มเอาจมูกไปใกล้ๆหน่อย <laughs> หอมหอม โอ้ยทำไมหอมอย่างนี้โอ
โอ้ โอ้
้
ขับก็
<laughs> สุดยอดไหมคะนะคะฝีมือ หอมมากเลยผัดไทย
โอ้หอมหอม
เสร็จแล้วเรียบร้อยเราไปกินกันนะคะ โอ้มีน้ำซุปให้ด้วยไม่ธรรมดานะคะ
พี่ผัดไทยแบ่งกินกับข้าวแล้ว
ฮะ
ผัดไทยแบ่งกินกับข้าวแล้ว
<laughs> ผัดไทยกินกับข้าวได้ไหมถามพี่ใช่ไหม แล้วแต่ชอบเลย <laughs> ถ้าชอบก็อร่อยอยู่
ลองดูไหม
นี่มาเสิร์ฟแล้วนะคะ
โอ้ยได้มาแล้ว โอ้ น่ากินน่ากิน
ไปเราไปกินกันนะคะสั่งอะไรนะคะ
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่ากินกับผัดไทยนะคะ
อยากกินดูกับผัดไทยดู
<laughs> ก็ลองกินดูนะคะไม่เสียหายเนาะ
ที่เขาต้องเติมนะเนี่ย
อะไรเขาใช้ส้อมกับไอ้ส้อม ส้อมกับซ้อม <laughs> ไปใช้ตะเกียบ ไปใช้ตะเกียบกับอะไรนะ
กับส้อมนี่
<laughs> แปลกประหลาดด้วย <laughs> วันนี้
เออให้เขาไม่เคยกินอ่ะ
อุ้ยมีพริกน้ำปลาด้วยน้ำลายไหลตั้งนาน
อ๋อ เลยพี่น้ำปลา
ใส่เยอะนี่พริกน้ำปลา
ก็กลับกันอ่ะ บอกใครก็กลับมา
ลืมก๋วยเตี๋ยวขาตีนไก่ไปเลย
มาคือเดินที่มา
ขาไก่เนาะ
ก็มากับ
เมื่อกี้บอกว่าจะ
พัฒนา
ไปกินก๋วยเตี๋ยว ขาไก่เนาะ
เขาใช้ส้อมกับ ซ้อนกับส้อม
โอ้มาแล้วมาแล้ว
น้ำซุปเขาอร่อยมาก ถ้าอยากกินต้องมาลองนะคะ มาลองมาลองอร่อยน้ำซุปเขาอร่อยจังเลย
นี่ไหมอ่ะ
ลองกินน้ำซุปดู
ลองกิน
โอ้น้ำซุปอร่อยเจ๊ปี้
กะเพราหมูกรอบนะคะ ลองกินดูก่อน
อันนี้คือวันนอกของจริงนะคะ
<laughs> กินเส้นกับข้าว <laughs>
อืม
หวานไหมเออก็ไปยัง
อืมอร่อย
<laughs> ครั้งแรกเลยแก น้ำซุป โอ้น้ำซุปเขานะคะ เฮ้ยจิ้มดูลอง
ยิ้มแรก
อร่อย กินจ้ะ
อร่อย
น้องจอนะน้องสอนไหม
อืม
เหมือนเอาซอมมันนำมาตะเกียบอะ ขำมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรแก
มาวะ น้องเตยแดง อันนี้จากฝั่งนี้ฝั่งนี้
เป็น เอาไปจับแบบนี้
นี่เอาเคลียร์นี้เคลียร์นี้เข้าปากกินผัดไทยน้องหอมหนุ่มดูนะคะว่าอร่อยไหม
พี่ไปลองกินกับข้าวรูอร่อยนะ
เนี่ย
อืม
อร่อยเหรอ ไข่ดาวก็ใส่ว่ะ
<laughs>
ผัดไทยเขาไม่กินกันแล้ว มีกุ้งมีกุ้ง ผัดไทยเขาใช้ได้อยู่นะคะ กินกับข้าวก็อร่อย
กินกับข้าวอร่อยนะพี่น้อง
ก็ตรงนี้เนาะ จิ้มไปรอกะเพราหมูกรอบอะ
เสีย
จังอร่อย ต้องกินกับข้าวก็เนื้อมันนั่นมันเค็มไม่น้อย
อ๋อ
กินกับข้าวแซ่บอะ ดู
อืม
อันหน่อย
อืม อืมพี่ก็ นั่นหน่อยแน่นอน
ก็เนี่ย
อืมอืม
รสชาติก็เหมือนผัดกะเพราที่เมืองไทยเลยนะคะเป๊ะเลย จำรสชาติได้เลยนะคะผัดไทยก็อร่อย
เฮ้ย
อร่อยอีก
กินแค่ก็แบบพริกเผ็ดเลย
อร่อยกว่า พริกแพทย์ด้วยอร่อย เหมือนเมืองไทย <laughs> แสดงว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยเนาะ ร้านที่เมืองไทยอ่ะเพราะว่าพี่เขาทำกับข้าวอร่อย เดี๋ยวเนี่ย กินอะไรเหอะมุกกว่าปะ เอามาใส่เลย
เอาไว้แดงแปะ แปะ
อร่อยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
กะเพราหมูกรอบ
หยอดไฟแดงเลยนะคะไฟลุกเลย นี่เป็นอะไรคะ โอ้ ไฟลุกเลยนะคะ ว้าว จังผัดกะเพราอะเนี่ย ผัดกะเพราหมูกรอบ ว้าวสุดยอดนะคะผัดกะเพราหมูไฟแรงนะคะโอ้โห เกือบจะแก้นเลย โอ้ฝีมือหนุ่มสุดหล่อนะคะ เด็ด <coughs> อโล <coughs> สุดยอดนะคะ เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะสาวน้อย
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
มากเลยแต่ว่าข้าวเยอะไปกินไม่หมดน้องหอมหนุ่มนี่กินผัด ผัดไทยนะคะกินกับข้าวสวยอีกต่างหากนะคะ
อืม
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ
อร่อย ชอบกิน
คนเดียวในโลกหรือเปล่ากินผัดไทยกับข้าว เป็นยังไงบ้าง <coughs> เริ่มติดคอแล้ว
อร่อยค่ะ
บอกหน่อย
จะมีหวานหน่อยแล้วก็เปรี้ยวหน่อย
หวานเปรี้ยว
แล้วก็
เค็มรสชาติ
เส้นจะนุ่ม
เช่นมันจะนุ่มๆนะรสชาติแบบใช้ได้เลยนะคะผัดไทยที่นี่นะคะใส่กุ้งด้วย
ๆค่ะ
กุ้งสดเนาะ
ค่ะ
กุ้งไม่น่าจะสดแล้ว
แต่นี่สดนะ
<laughs> คนนั้นสด
กุ้งไม่สดเจ้าของกิน
อะไรนะพูดใหม่นี้ กุ้งไม่สดเท่ากับเจ้าของคนเจ้าของกินใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ใช้ส้อมไม่ค่อยถนัดนะคะก็เลยใช้ถูก
โอเค ใช้ไม่ถูก
ใช้ไม่ถูก ใช้ไม่ถูก
ตะเกียบนะคะน้ำซุปเขาก็อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาน่าจะอร่อยนะน้ำซุปเขาอร่อยใช้ได้เลยนะคะ
อะไรฮะ
ห้าเหงห้า ห้าเหงห้า
ห้า ห้า
ห้าเหงห้าเหงห้าห้าเหงห้า
ห้า
จอยกันใจไหม
ห้า บัวพี่ใจเนี่ย
จอยแน่เหงห้าเหงห้า <laughs> วันนี้น้องหอมหนุ่มเป็นเจ้าภาพนะคะขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ
พี่เป็นต้น เออวันก่อนที่ใหม่ออกแล้วนะคะวันนี้ก็นอกกัน
จานคือก็ไหนกะเพราเนี่ย
กะเพราอันเนี้ย อันนี้สองเหง
ผัดกะเพราจานเท่าไหร่
สองเหงจ้ะสองเหงหา
ผัดกะเพราจานคือก็ อ๋อผัดกะเพรา 2 เหง 5
สองเหงหา ห้าอันนี้สองเหง
ผัดไทย2 เหง
อันนี้500
อันนี้500 500จานข้าวเปล่า500จานนะคะ
ค่ะ
แล้ว น้ำ 500จาน
นะอ๋อน้ำ500จ้ะ
รวมเป็น5,500เนาะตก500 500นะคะก็ประมาณเท่าไหร่เองอะ
5,500
ตกเงินไทยเท่าไหร่
ตกเงินไทย100 กว่า
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทยัง
พี่แม่หนึ่ง
แม่หนึ่งอะ ประมาณ100 กว่าบาทเองนะคะผัดไทยไม่ใช่ผัดกะเพราก็จานหนึ่ง2 เหง 5 2 5
สองเหง สองเหงกว่า50อุ้ย
2 เหง 5ก็ประมาณ 50 50 60นี่เนาะ
60 60 60ข้อสอนนี่60 60ก่อนร้อยร้อยซาว
เอา
ร้อยซาวแล้วก่อนนี้นะ140แหละ
กระเป๋าค่ะ
60 60เป็น120เนาะ
<laughs> 120ใจโยกก็ได้
ได้170เนาะทั้งหมด140ใช่ไหมใช่ไหม
ใจกามหัวคิดหมอก
เอ้ยพี่คำอีกใช่ไหมอ่ะ
โอเคนะคะไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
Subscribe กด Subscribe
อ๋อปะใคร
อันเดียวกัน
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้ทั้งนั้นเอาให้น้องหอมหนุ่มพูดดีกว่า
แตกไลค์ ค่ะ อย่าไปลืมแตกไลค์แตกแชร์แล้วก็แตกซับสไครต์แล้วก็แตกโฮกกันลิงเนี้ยแตกหน่วยกันลิงนี้ก็เลย
เจ๊ แจ้งหน่วยกระดิ่งปันนิดนึงหน่อย <laughs> ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ